ตอนนี้เราอยู่ที่ ลานกางเต็นท์นะครับ โป่งสะเก็ด ข้างบนมีที่นั่งด้วย คาเฟ่
อืม
พ่อสั่งก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง ข้างในจะมีร้านกาแฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู พ่ออะไร
กำลังดูเมนูว่าจะเอาอะไร เอา โอ้ยนึกยากจังวะ
ผมเอาอเมริกาโน่แก้วหนึ่งครับ
อเมริกาโน่เย็นใช่ไหม
เย็นเนาะ
ใช่ครับ
ของเบิร์ดน่ะ
ของผมเป็นหวานน้อยนะครับ
แล้วก็
นี่มีร้านกาแฟนะครับ
เอา น้ำผึ้งมะนาวโซดา
มีที่นั่ง
หนึ่ง เอาขนมปัง
เดี๋ยวถ่ายให้ดูเมนูกัน
เนยนมน้ำตาล สองเนาะ
เดี๋ยวแต่
แล้วเบิร์ดจะเอาอะไรอีกไหม
อ้อสั่งเลย ครับจะมีมาม่าให้กินด้วย ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
จ้าตามสบายเลยค่ะ
เนยนมน้ำตาลสองแล้วก็
สอบถามนิดนึงอันนี้กางเต็นท์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้กางเต็นท์ตกอยู่
หัวละ150ต่อคนต่อคืนจ้า
หัวละ150ต่อคนต่อคืนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ส่วนพวกอาหารอะไรพวกนี้มีสั่งอะไรได้ไหมครับ หรือว่าไม่มี
ลูกค้าสามารถเตรียมมา
ต้องเตรียมมาเองใช่ไหมครับอ๋อต้องเตรียมมาเองโอเค
อ๋อจ้า
เอาแค่นั้น
อ่ะแล้วเดี๋ยวต้อง
ทั้งหมด 200 พอดีนะคะ
ค่ะ
อ๋อโอนของอ้อก็ได้
เอาหนู <laughs> ใช่แล้วก็ปิดก่อนแล้วค่อยจ่าย
โอเคจ่ายตังค์แป๊บนึง หลังจากสั่งอันนี้เป็นร้านกาแฟ หลังจากสั่งเครื่องดื่มแล้วก็ขนมปังเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนดู ลมค่อนข้างจะแรง นี่ ตรงนี้จะเป็นโซนของร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟ ไว้สำหรับนั่งดื่ม ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า นี่นะครับ
เย็นมาก
หืม
ลมเย็นดีจัง เดี๋ยวค่อยเดินไปห้องน้ำ
ส่วนลานกางเต็นท์ก็จะเป็นลานโล่งๆอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้คือสามารถกางเต็นท์ได้เลย แล้วก็ตามเสาไฟเนี่ยจะมีจุดสำหรับเสียบปลั๊กทุกเสานะครับ ก็จะประมาณนี้ ครับ ถ้าใคร มาเป็นแก๊งต้องการความเป็นส่วนตัวไม่รบกวนคนอื่นผมว่าร้านนี้น่าจะเหมาะนะ เพราะว่าวันนี้มาก็ยังไม่เจอใครมากางเต็นท์นะครับ ส่วนห้องน้ำจะอยู่ด้านนู้น ส่วนด้านนู้นน่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวยังไงผมพาไปดูอีกทีหนึ่ง ก็จะมีแผนที่ประมาณนี้ เนี่ยครับลานนี้สามารถลงได้หมดเลย ถ้าใครจะมากางแนะนำเป็นช่วงเย็นๆหน่อยก็ได้ครับ เพราะว่าลานจะเป็นลานโล่งๆลมค่อนข้างแรง นะครับ ส่วนนี้จะเป็นโซนร้านกาแฟ โซนนี้จะไม่สามารถกางได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นให้นั่งทานกาแฟ ผมดูจากลักษณะสถานที่ผมว่าที่นี่น่าจะประมาณสำหรับคนที่แวะมาดื่มกาแฟสำหรับสายพวกปั่นจักรยานอะไรประมาณนี้ นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกสายกางเต็นท์เนี่ยวันนี้ยังไม่เห็นมีใครมาลงนะครับ จะเป็นลานโล่งๆอยู่ นี่ เดี๋ยวมาชิมกัน นี่แม่บ้านมานั่งอยู่นี่
ลมเย็นดีมาก โอ้ยลมเย็นดีจังเลย
โอ้ยนั่งทานกาแฟ ลมแรงมากอ่ะ
เออลมเย็นดี ตรงนั้นเขามีเป็นเต็นท์ด้วย
นี่นะครับ
ค่ะ เอ๊ะเป็นกระจกตรงนี้ก็เห็นตรงนู้นน่ะเป็นห้องน้ำ
อืม แล้วเดี๋ยวข้างบนหนูก็เดินไปดูได้
เออเดี๋ยวเราค่อยเดินไปดู เพราะว่าข้างบนน่ะเขาก็จะมีเป็นที่นั่ง
อืม
เป็นที่นั่งเป็นไม้นั่งใต้ต้นไม้ใหญ่เลยที่กว้างดีเนาะ
จริงๆที่เนี่ย
เนี่ยตรงเขียวๆเป็นห้องน้ำเดี๋ยวเราค่อยไปเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้ว
อืม โอเคจริงๆที่เนี่ยส่วนมากเขาน่าจะเป็นร้านสำหรับมานั่งกินกาแฟมากกว่าเนาะ
อืม
เพราะจะไม่เห็นคนมากางเต็นท์นะครับ
นานๆจะมีอยู่
นานๆจะมีที
นานๆจะมีแต่ถ้ามาน่าจะเป็นแบบ เหมือนเหมาไปเลยมั้ง
อืม
แต่เงียบดีนะดูดิ
แต่ถ้าใครมาเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มเยอะๆแล้ว
เออเออ
อาจจะเน้นพวกเสียงดงเสียงดังอย่างเงี้ย ก็ได้นะไม่รบกวนชาวบ้านด้วย
ได้เพราะมันใช่ๆเพราะมันเหมือนมันห่างไกลออกไปอยู่
อืม นี่นะครับ
เราก็เพิ่งจะรู้เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเนาะ
อืม อ่ะตอนนี้กาแฟเราก็มาแล้ว มีขนมปังด้วยเหรอ
ใช่สั่ง
อ่ะขนมปังรอก่อนนะครับอันนี้ก็จะมีกาแฟมาน้องเขามาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะ
จริงๆมีครัวซองมีอะไรด้วยแต่เราไม่ได้สั่ง้
นี่มาแล ว โอเค
อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับกาแฟ
อือฮึอ้าวเบิร์ดสั่งกาแฟเหรอ
ของอ้อแค่ของอ้อคืออะไรอ่ะ
อเมริกาโน่ เอ่อ น้ำผึ้งมะนาวโซดา
อันนี้เหรอ ไหน ชิมไหมล่ะ
ให้ชิมอะไรชิมกาแฟหรือชิมอะไร
ชิมน้ำผึ้งมะนาวโซดาไง
น้ำผึ้งมะนาวโซดา อืม
อืม
อืม สดชื่นอีหลี <chuckles>
นะ โอเคงั้นเดี๋ยวกินกาแฟก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว เรามาดูอีกอันหนึ่ง ก็เขาเรียกอะไรนะขนมปังใช่ไหม
อืม
ส่วนในของผมอเมริกาโน่ เหมือนเดิมนะครับหวานน้อย
อืม
ไปแล้วส่วนอันนี้ น้ำผึ้งมะนาวโอเค
อืม
อ่ะ หลังจากที่เราได้กาแฟมา
อ่ะ
นี่นะครับ ที่นี่ที่ไหนนะลืมชื่อแล้ว
คาเฟ่
นี่
อืม
แล้วก็นี่ขนมปัง
เขาชื่อว่า Kaze Camp&Coffee
นี่นะครับขนมปังอันนี้ กาแฟ เป็นไงอ้อรีวิวขนมปังหน่อย
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
คือที่เนี่ยสถานที่โล่งโล่งก็จริงแต่ว่า ลมแรง <laughs> แล้วก็อากาศลมแรงและเย็นไม่ร้อน
ไม่วันนี้มันอาจจะแบบ มีลมไง
อืม ได้ครับขออนุญาตกินก่อน
มันอยู่ติดเขาไง
นี่นะ
อืม เดี๋ยวเราจะไปห้องน้ำ ตรงนี้ต้องเป็น เอ้ย เหมือนฝนเหรอ
เขามีที่ฉี่ในน้ำ
อ้าวเหรอ <chuckles>
ถึงว่าทำไมเย็น
นี่ โอ้โห ที่โล่ง เออ วิวสวยดีเนาะ ดูดิ
อืม
มา อันนี้มุมข้างนอกจากลานกางเต็นท์ หมุนให้ 360 องศา ปึ๊บ เราจะไปห้องน้ำกัน นี่คือห้องน้ำ นี่จะเป็นห้องอาบน้ำ
ไม่มีคน
ฝั่งนี้จะเป็นผู้ชาย ก็น่าจะเหมือนกันเนาะ เห็นไหมมีโถฉี่ อันแรกก็น่าจะเป็นห้องอาบน้ำ อ้าวเป็นชักโครก
ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำชาย
ห้องน้ำชาย ห้องอาบน้ำก็น่าจะลักษณะเหมือนกัน
ห้องอาบน้ำ
เป็นฝักบัว
อันนี้ก็ห้องน้ำ
เหมือนกัน
นี่ห้องอาบน้ำก็จะประมาณนี้
เหมือนกัน
ห้องน้ำสองห้องห้องอาบน้ำสองห้อง
เป็นฝักบัว
อืม
โอเค
แล้วห้องฝั่งนี้คืออะไรเนี่ย
ก็ไม่มีอะไร
อันนี้ไปข้างหลังเหรอ
ไม่แน่ใจ
อ๋อฝั่งนี้ก็จะมีโถฉี่
อ๋อ โถฉี่อยู่ข้างหลัง
อยู่ตรงนี้ใช่และนู้นก็
ที่ล้างจาน
ที่ล้างจานนะฮะ
ชมวิวสวยงามเนาะ
ไป
ห้องน้ำก็ไม่ไกลจากที่ลานกางเต็นท์ สมมติเรากางอยู่ตรงนี้เราก็เดินมาที่ล้างจาน
ก็จะประมาณนี้
ก็ มาเข้าห้องน้ำ
ไป
ไป นี่เป็นสถานที่นั่ง ตึ้ง ข้างหลังจะมีที่นั่งมีชิงช้าด้วยเนาะ
อืม
ดูดิลมเย็นเย็น นู่นที่นั่ง
นั่ง
เดินอ้อมไปข้างหลังได้ไหม
ข้างหลังเนาะ
หรือว่าจะไปข้างหน้า เอาเข้าผ่านข้างหน้าดีกว่า นี่ข้างหลัง ไป
ไป โอเคก็จะประมาณนี้
ก็จะประมาณนี้